โอ้ย เบื่อคักง้อเมียก็ได้ อยากกิน อยากกินปูอันนี้ไหมซีดให้เต็มตลาดเอ้ยไปก้นปูอันนี้ไหมคือบ่กินเลยของอยู่ในตลาดเยอะแยะ โอ้ยหน่อยบ่อายยศอายตำแหน่งกูเลย ใส่มาให้ไปก้นปูอันนี้ไหมยากก็ยากค่ายเว้ย เอ้ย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 
เป็นยังจ้า
นี่ไปไหนผู้พัน
เหรอ
นี่ไปไหน
เจ๊จอยโทรหาด่วน
เฮ็ดหยัง
หึ
เฮ็ดหยัง
มันบอกว่าโทรไปล้างรถให้
ล้างรถ
ล้างรถไถ
ล้างรถไถ
ไม่เห็นรถไถไงเลยแล้วอันเฟื่องรถอะไรเราก็จ้างเขาไปล้างรถไถให้นะ
อ่า
เจ้าจะไปไหน
ไปหาก้นปูเดี๋ยว
คนปู
เออ
เอ้ยเมาตะคอย
เมียอยากเมียอยากกินปู
นั่นแล้วนั่นแล้วเมาตะคอยแล้ว
เออ
เมียอยากกินปู
เออ
ซีนไห้เต็มตลาดคือว่าให้ไปซื้อ
ยังว่าเลยเนี่ยบ่
กินกระปู เลือดยางกับบ่มี
ใส่ บ่ท่านถอดหยังมันแต่งใส่สุดออกมาว่าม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 าเฝ้าไปซั่นว่า
โอ้ แล้วเขาจะเห็นว่าโอ้เขาว่าจาหนิงทำไมหมดเวียกจะเลยมาขุดกระปูกัน
เอ้ยว่ากูอยากกินปูอ่ะนี่แม่
เฮ้ย ปล่อยเดี๋ยวพวกกินได้ปูเลยไม่ได้กินแล้วปูเลยกินนกกินหนูจะจะไปเลยนะ
ว่า
อืมชื่อตลาดนัด
ซื้อตลาดนั้น
ไม่นี่ฮาเมียซื้อมากิน
เออเที่ยวซื้อก็บ่ซื้อได้ปูไอ้ตลาดก็เยอะแยะมันเห็นมาก้นเอาซั่นว่า
เฮ้ย กินปู
เออ
เฮ้ยของปิดตาจะแตก
โอ้ย
ไปจะบอก
ไปไหน
ไปลากรถเจ๊จอยลากรถไถแล้ววะรถไถก็ลากลากรถไถพร้อม
ว่าจ่ายจักบาท
อ่า ห้าร้อย
ห้าร้อย
อืมก็ท้าลากรถไถห้าร้อย
เออไปล้างรถไถเถอะเอาเงินไปซื้อปูดีกว่ากูไปหาก้นให้หยังให้เมื่อยวะเออ
แม่นบอก ไปลากน้ำหอย
เออกูได้เด้อ
ให้บ่ให้บ่หลายได้สันน่ะ
เออจักบาท
แล้วแต่จะให้ก็ได้คือรถ
อ่ะมันมันพ่อจุอีปูว่ะอีปูถุงถุงละเศร้ากูได้
เออถ้าให้อยู่ให้อยู่ให้ให้ให้นั่น
ถุงละเศร้าพอดีเลย
ขึ้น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 
ไป
ขึ้นเลยว้ายนี่ลาก
อ่ะรถรถบสตาร์ทให้ขึ้นเลยแน่
ขึ้น
ว่าแล้วไงโอ้ย
โอ้ย บักห่านี่คือนานมาแท้กูเมื่อยท่าล่ะนี่น่ะโทรหาแต่โดนล่ะ กูเมื่อยท่าล่ะบ่มาจักเทื่อเฮ็ดหยังอยู่ แน่บักห่านี่ท่าแต่โดนล่ะหากะมานี่
อ่าทำรถมาเจ๊
ท่าแต่โดนแหละ
เต้
เฮ็ดหยังอยู่
เอาคอยกันไปหับจ้าหนิงมาพอดีคอยหาผู้ซอย
บ่เมื่อยท่าล่ะ
ร่างผู้เดียวไม่ได้รถเป็นไงแมน
เมื่อยท่าล่ะสองคันพุ่นเดะนี่น่ะห้าร้อย
ถ้าได้ก็ ห้าร้อยป่ะ
อืม
จ้าห้าร้อยสองอัน คุ้มป่ะเจ้าวะ
ถูกคุ้มแล้ว
บ่คุ้ม
อืม
ก็เติมอีกสองร้อยห้าสิบ
ได้
ได้
แต่ว่าล้างให้มันแล้วก็ได้จั่งสิจ่าย
ล้างมาแล้ว
เออ
เออไม่ยากเดี๋ยวขอล้างให้บ่เกิด
ย้านมึงบิดกู
บ่บ่ผิดดอก
เออนั่นล่ะ
เดี๋ยวขอกับจานี่เขามีผู้ซอย เดี๋ยวขอจะให้จาล้างข้างในเดี๋ยวขอสิล้างข้างน้อย
เออ คนละคัน
อืมเออคนละขั้นนั่นละ
อืม
อืมโอเคเด้อ
เออ
ตอนนี้จะโมงแล้ว
สองโมงสี่สิบ
โมงสี่สิบประมาณสามโมงแล้ว
โอ้ มันสิแล้วเร็วประดันบ่
เฮ้ยภาษารถฉันล่างมันถูกแล้วนะจ้าเนาะไปรับจ้าแล้ว
ยี่สิบนาทีน่ะ
ยี่สิบนาทีล่างดูพุทล่างดูมันขาดทุนโดนล่างรถเลยนะล่างเศร้าที่ก็แล้วแล้ว
ให้มันเกลี้ยงได้ให้มันสะอาดเด้อ
หึ เฮ้ยรถทำนี่
เบิ่งแน่ค่ะ มันน่ะเต็มอยู่
ลงแวกให้เลย
นี่น่ะ
ลงแวกไอ้พ่อได้รับจ้าแล้วอุตส่าห์เสียสละบ่คุณปูให้เมียกินว่าบ่ล่างรถซ้อยข่อยเห็นบ่หาเงินซื้อปูให้เมียว่า
เออ เออ
กินปูคุดมันขีดท้อง <laughs> อาจารย์เนาะไปเมื่อจะจะล่างไง
เออล้างให้มันแล้วเด้อ
เออสามโมงมาครับ
ให้มันเลื่อมยอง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 คือกระจกนี่
ครับผมสามโมงสามโมงมารับเด้อ
เออ เออ โอเค
จ้าเจ็ดร้อยห้าสิบ
อืม
สั้นกะเดียวข่อยได้นาข่อยเอาห้าร้อยเด้อเจ้าสองสองร้อยห้าสิบเอางานข่อยรับก่อนเจ้าเนาะ
โอ้ยเนาะครึ่ง
เสียน้ำบ่
ครึ่งกับบ่ครึ่ง
ฮะสามร้อยก็ได้ไป
เออ เออ
เนาะ
เออ
เอาถอดทำไมทุดอะนะ
ว้าย
เออมันจะเอาชุดมาให้ยัง
นี่ถอดตัว โอ้ย
ห้อย
ไม่ยากคือวะหึ
ย่างกับล่างรถเนาะ
อือหวานไหม
ข่อยเป็นผู้นางานข่อยก็ต้อง
ห้องกูบ่หอยได้บาท
ของ บอยก็ไว้นี่แหละ
บ่หอยได้บ่ก้นน่ะได้ปูบาท
เออ พอแล้วเสือนะบ่มีบ่มีเขาลืมเอาเอาผ้าเช็ดรถมาว่าจะ
ซึ่งผ่าเส้นรถเฮ็ดจังไดซั่น
เอา เอาเสือนี่เลยบ่
บ้าที่
ตื้มให้อีกหาสิบบาท
โอ้ยซื้อเสื้อกู200 300
เอากระบอกเมียว่าคุดปูแล้วขี่ตมมันถือบอกเมียตัว
บ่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 
ให้อีกร้อยหนึงฉันเอา
ว่าไปมึงไปหาเอาอื่นพุ่น
ฮะ
ล่างแล้วมึงจังจังไปเอา
แม่นบ่
เออเอามาเซ็ตน่ะ
เจ้าเฮ็ดหาเด้อ
เออ
เดี๋ยวล่างนี่ก่อนเด้อ
เออ
ฮะย่านเจ้าอู้งานข่อยบันทึกกล้องไว้
เฮ้ย บักสมองเอ้ย
เอาเอานะเสื้อขอโลด
โอ้ย เออเออเออไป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 
ล่างนี่เด้อ
เออ
กล้องข่อยจับได้ กล้องข่อยกว้างได้
เออ
เดี๋ยวข่อยไป ไปนี่ก็สักหน่อยนึง
เออ ไป
โอเคปะ
เออ ไปไปไป
ล่างถ่าเด้อ.